หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ สมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ สมเด็จเจ้าพระโค หรือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เป็นพระมหาเถระผู้ทรงอภิญญาที่รู้จักกันดีในประเทศไทยประวัติที่พิมพ์เผยแพร่กล่าวว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์รูปสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยาผู้ที่ศรัทธาในหลวงปู่ทวดเชื่อกันว่าพระเครื่องที่สร้างเนื่องด้วยท่านจะมีอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค์ผู้มีพระเครื่องหลวงปู่ทวดในครอบครอง ปัจจุบันหลวงปู่ทวดถือได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ในตำนานที่มีผู้ศรัทธาจำนวนมาก รูปสำคัญหนึ่งในสองมหาเกจิอาจารย์ของเมืองไทยคู่กับสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี หรือหลวงปู่โต ที่มีตัวตนจริง ตามตำนานกล่าวว่าหลวงปู่ทวดเป็นบุตรของนายหูนางจันซึ่งเป็นทาสในเรือนเบี้ย ทาสทำงานใช้หนี้ของเศรษฐีปานเกิดในรัชกาลของสมเด็จพระมหาธรรมราชหลวงปู่ทวดมีนามเดิมว่าปูชาวบ้านวัดเลียบตำบลดีหลวงอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา เมื่อท่านเกิดมาแล้วก็มีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นกับท่านเรื่อยมา เป็นต้นว่าขณะที่ท่านอยู่ในวัยแบบเบาะในช่วงฤดูเกี่ยวข้าวบิดามารดาของท่านต้องออกไปเกี่ยวข้าวที่กลางทุ่งนาซึ่งเป็นนาของเศรษฐีปานซึ่งท้องนาแห่งนั้นห่างจากบ้านประมาณสองกิโลเมตร ที่นาแห่งนั้นมีดงตาลและมะเม่าเป็นจำนวนมากครั้งนั้นจึงเรียกว่าทุ่งเม่า ปัจจุบันตั้งเป็นสำนักสงฆ์ชื่อนาเปล ในสมัยนั้นจึงมีสัตว์ป่าชุกชุมพอสมควรบิดามารดาของท่านจึงผูกเปลของท่านซึ่งเป็นเปลผ้าไว้กับต้นมะเม่าสองต้นและก็ได้เกี่ยวข้าวอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้นพอได้ระยะเวลาที่นางจันต้องให้นมลูก นางจันจึงเดินมาที่ที่ปลูกเปลของลูกน้อย และก็เห็นงูจงอางตัวใหญ่หรืองูบองหลาที่ชาวภาคใต้เรียกกันพันที่รอบเปล นางจันเห็นแล้วตกใจเป็นอันมากจึงเรียกนายหูซึ่งอยู่ไม่ไกลนักมาดูและช่วยไล่งูจงอางนั้นแต่งูจงอางนั้นก็ไม่ไปไหนนายหูและนางจันจึงตั้งสัตยาธิฐานว่าขออย่าให้งูนั้นทำร้ายลูกน้อยเลยไม่นานนักงูจงอางนั้นก็คลายวงรัดออกและเลื้อยหายไปในป่านายหูและนางจันจึงเข้าไปดูลูกน้อยเห็นว่ายังหลับอยู่และไม่เป็นอันตรายใดๆและปรากฏว่ามีเมื่อแก้วขนาดใหญ่ที่งูจงอางคลายไว้อยู่บนอกเด็กชายปูนั้นเมื่อแก้วนั้นมีแสงแวววาวและต่อมาได้แข็งตัวเป็นลูกแก้ว ปัจจุบันได้ประดิษฐานที่วัดพระ โค เมื่อเศรษฐีปานทราบเรื่องเข้าก็บีบบังคับขอลูกแก้วเอาจากนายหูและนางจัน บิดามารดาของท่านจึงจำต้องยอมให้ลูกแก้วนั้นแก่เศรษฐีปานซึ่งเป็นนายเงิน แต่ลูกแก้วนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเด็กชายปู เมื่อเศรษฐีปานเอาลูกแก้วไปแล้วก็เกิดเพศภัยในครอบครัว เกิดการเจ็บป่วยกันบ่อยและมีฐานะยากจนลง เศรษฐีปานจึงได้เอาลูกแก้วมาคืนและขอขมาเด็กชายปูและยกหนี้สินให้แก่นายหูและนางจันทั้งสองจึงพ้นจากการเป็นทาสและต่อมาก็มีฐานะดีขึ้นขึ้นส่วนเศรษฐีปานก็มีฐานะดีขึ้นดังเดิม เมื่อท่านมีอายุได้ประมาณเจ็ด ขวบ บิดามารดาของท่านจึงนำท่านไปฝากไว้เป็นศิษย์วัดเพื่อเล่าเรียนหนังสือ ที่วัดกุดีหลวงหรือวัดดีหลวงในปัจจุบัน ซึ่งเป็นวัดอยู่ใกล้บ้านท่าน ขณะนั้นมีท่านสมภารจวงซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ เด็กชายปูเป็นเด็กที่หัวดีเรียนเก่งสามารถเล่าเรียนภาษาขอมและภาษาไทยได้อย่างรวดเร็ว สมภารจวงได้บวชให้ท่านเป็นสามเณรเมื่ออายุได้สิบห้าปี ตอนที่ท่านบวชเป็นสามเณรนี้เองบิดาของท่านจึงถวายลูกแก้วคืนให้แก่ท่านเป็นลูกแก้วประจำตัวท่านต่อไป ด้วยความที่เป็นคนใฝ่เรียนใฝ่รู้ตลอดเวลาของท่าน ต่อมาท่านสมภารจวงได้นำไปฝากให้เล่าเรียนหนังสือที่สูงขึ้นสมัยนั้นเรียกว่ามูลบทบรรพกิจ ปัจจุบันก็คือเรียนนักธรรมนั่นเอง โดยนำไปฝากเรียนไว้กับสมเด็จพระชินเสน ซึ่งเป็นพระเถระชั้นสูงที่ส่งมาจากกรุงศรีอยุธยา ให้มาครองเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีคูยังหรือวัดศรียังในปัจจุบัน ห่างจากวัดดีหลวงไปทางเหนือประมาณสี่กิโลเมตร ท่านได้เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและจบหลักสูตรที่วัดศรีคูยังนั้น หลังจากนั้นท่านได้เดินทางเข้ามาศึกษาต่อที่เมืองนครศรีธรรมราชเพื่อเรียนหนังสือให้สูงขึ้น โดยมาพำนักอยู่ที่วัดเสมาเมือง ซึ่งเป็นสำนักเรียนและมีสมเด็จพระมหาปิทศรีเป็นเจ้าอาวาส และบรรพชาอุปสมบทเป็นพระสงฆ์เมื่ออายุครบการอุปสมบท ท่านได้ศึกษาวิชาจากครูบาอาจารย์ต่างๆจนมีความรู้และเป็นผู้ทรงอภิญญามาก และได้แสดงปาฏิหาริย์หลายครั้ง เรื่องราวตำนานเหยียบน้ำทะเลจืดของหลวงปู่ทวด เมื่อเด็กชายปูเติบโตได้ไปศึกษาวิชาความรู้กับสมภารจวง และไปอุปสมบทที่สำนักพระครูกาเดิม วันหนึ่งในขณะที่เดินทางไปกรุงศรีอยุธยาโดยเรือสำเภา ท้องทะเลฟ้าวิปริตเกิดพายุทอดสมออยู่หลายวันจนน้ำจืดหมดเจ้าของเรือจึงไล่พระภิกษุปูลงเรือเล็กส่งฝั่งหมายระหว่างที่ภิกษุปูนั่งในเรือเล็กได้หย่อนเท้าลงในน้ำทะเลและบอกให้ตักชิมดูปรากฏเป็นน้ำจืดอย่างน่าอัศจรรย์ ภิกษุปูได้เดินทางออกธุดงค์ตามสถานที่ต่างๆซึ่งต่อมาได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ จนมาถึงวัดพะโคะที่มีความทรุดโทรมมาก จึงได้เดินทางไปกรุงศรีอยุธยาเพื่อขอพระราชทานพระกันปนา นายช่างหลวงจึงบรรทุกศิลาแลงลงเรือสำเภามาบูรณะซ่อมแซมวัดพะโคะและได้รับพระราชทานที่ดินนาถวายเป็นกัลปนาขึ้นแก่วัดพระสิงห์บรรพตพะโคะ ในตำนานกล่าวว่าท่านหายไปจากวัดพะโคะ ขณะที่สมเด็จเจ้าจำพรรษาอยู่ณวัดพะโคครั้งนี้คาดคะเนว่าท่านมีอายุการถึงแปดสิบปีเศษ อยู่มาวันหนึ่งท่านถือไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวไม้เท้านี้มีลักษณะคดไปมาเป็นสามคด ชาวบ้านเรียกว่าไม้เท้าสามคด ท่านออกจากวัดมุ่งหน้าเดินไปยังชายฝั่งทะเลจีน ขณะที่ท่านเดินพักผ่อนรับอากาศทะเลอยู่นั้น ได้มีเรือโจรสลัดจีนแล่นเลียบชายฝั่งมา พวกโจรจีนเห็นท่านเดินอยู่คิดเห็นว่าท่านเป็นคนประหลาดเพราะท่านครองสมณเพศ พวกโจรจึงแวะเรือเทียบฝั่งจับท่านลงเรือไป เมื่อเรือโจรจีนออกจากฝั่งไม่นาน เหตุมหัศจรรย์ก็ปรากฏขึ้นคือเรือลำนั้นแล่นต่อไปไม่ได้ต้องหยุดนิ่งอยู่กับที่ พวกโจรจีนพยายามแก้ไขจนหมดความสามารถเรือก็ยังไม่เคลื่อน จึงได้จอดเรือนิ่งอยู่ณที่นั้นเป็นเวลาหลายวันหลายคืน ในที่สุดน้ำจืดที่นำมาบริโภคในเรือก็หมดสิ้น จึงขาดน้ำจืดดื่มและหุงต้มอาหารพากันเดือดร้อนกระวนกระวายด้วยกระหายน้ำเป็นอย่างมาก สมเด็จเจ้าท่านเห็นเหตุการณ์ความเดือดร้อนของพวกโจรถึงขั้นที่สุดแล้ว ท่านจึงเหยียบกราบเรือให้ตะแคงต่ำลงแล้วยื่นเท้าเหยียบลงบนผิวน้ำทะเล ทั้งนี้ย่อมไม่พ้นความสังเกตของพวกโจรจีนไปได้ เมื่อท่านยกเท้าขึ้นจากพื้นน้ำทะเลแล้ว ก็สั่งให้พวกโจรตักน้ำตรงนั้นมาดื่มชิมดู พวกโจรจีนแม้จะไม่เชื่อก็จำเป็นต้องลองเพราะไม่มีทางใดจะช่วยตัวเองได้แล้ว แต่ได้ปรากฏว่าน้ำทะเลเค็มจัดที่ตรงนั้นแปรสภาพเป็นน้ำจืดเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนัก พวกโจรจีนได้เห็นประจักษ์ในคุณอภินิหารของท่านเช่นนั้น ก็พากันหวาดเกรงภัยที่จะเกิดแก่พวกเขาต่อไป จึงได้พากันกราบไหว้ขอขมาโทษแล้วนำท่านล่องเรือส่งกลับขึ้นฝั่งต่อไป เมื่อสมเด็จเจ้าขึ้นจากเรือเดินกลับวัดถึงที่แห่งหนึ่งท่านหยุดพักเหนื่อย ได้เอาไม้เท้าสามคดพิงไว้กับต้นยางสองต้นอันยืนต้นคู่เคียงกัน ต่อมาต้นยางสองต้นนั้นสูงใหญ่ขึ้นลำต้นและกิ่งก้านสาขาเปลี่ยนไปจากสภาพเดิมกลับคดคดงองอแบบเดียวกับรูปไม้เท้าทั้งสองต้น ประชาชนในถิ่นนั้นเรียกว่าต้นยางไม้เท้าซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งปรากฏอยู่ถึงทุกวันนี้ สมเด็จเจ้าโพหรือหลวงปู่ทวดครองสมณเพศและจำพรรษาอยู่ที่วัดพะโคะ เป็นที่พึ่งของประชาราษฎร์มีความร่มเย็นเป็นสุข ได้ช่วยการเจ็บไข้ได้ทุกข์บำรุงสุขเทศนาสั่งสอนธรรมของพระพุทธองค์ ประดุจร่มโพร่มไทรของปวงพุทธศาสนิกชนตลอดมา ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จากสมเด็จพระเอกาทรในครั้งสุดท้ายในราชทินนามที่สมเด็จเจ้าพระราชมุนรีสามีรามคุณูประมาจารย์สุดท้ายเมื่อท่านมีอายุได้แปดสิบปีท่านได้กลับมาจำพรรษาที่วัดพะโควัดบ้านเกิดของท่านต่อมาท่านได้สั่งเสียกับลูกศิษย์ว่าเมื่อท่านมรณภาพให้นำพระศพท่านไปไว้ที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีต่อไปสถานที่ข้างหน้าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ให้คนมาเที่ยว หลวงปู่ทวดถือเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เก่าแก่ที่สุดท่านหนึ่ง ที่รู้จักกันในประวัติศาสตร์ไทยท่านไม่ได้มีดีแค่ปาฏิหาริย์ แต่ท่านได้บำเพ็ญประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างแท้จริง โดยชื่อเสียงที่เล่าขานต่อกันมาเชื่อกันว่าหลวงปู่ทวด จะช่วยในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองป้องภัยจากอุบัติเหตุและโรคภัยไข้เจ็บ รวมไปถึงภัยพิบัติต่างๆเมื่อนึกถึงหลวงปู่ทวดอันตรายเหล่านั้นจะหายไป หลวงปู่ทวดเปรียบเสมือนผู้ปกปักแห่งดินแดนใต้ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ปกป้องเขตโดยธรรม ปกป้องประชาชนจากการปล้นของโจรสลัด เป็นพระที่ดีมีคุณูปการต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และยังเป็นผู้นำทางวัฒนธรรมที่ส่งผ่านมาสู่คนรุ่นหลัง และในปัจจุบันหลวงปู่ทวดยังคงเป็นพระเกจิอาจารย์ที่รู้จักกันดีของชนชาวไทย อีกทั้งยังมีเรื่องราวปาฏิหาริย์และความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวด ที่เกิดขึ้นจริงจากความเชื่อของผู้ที่ประสบพบเจอให้เราได้เห็นกันอยู่ในปัจจุบันไม่มากก็น้อย